เปิดบ้านเลยไหม JRSM เปิดบ้านเลย
เมื่อกี้พี่พูดถึงอะไร
เดี๋ยวไม่ลงให้
ร่วมทำบุญนะครับผม100 บาทนะฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอากูหน่อย
ติ่งคืออะไร
ได้หน่อยหน่อยเอาละ
คืออะไร เอ้า
ยังไม่เห็นไม่เห็นหัวโดด
ติ่งคืออะไรเดี๋ยวแต่รู้ว่าหมายความว่าอะไร
เอ้า อันนี้หนักกว่าอีก
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วย
หมอชัด
แปลว่าอาการหนึ่ง เมื่อเจอศิลปินที่คลั่งไคล้นั่นคือการติ่ง
ใช่ไหม
ติ่งติ่งคืออะไรพี่ติ่งคืออะไร
ติ่งคืออะไร ก็ติ่งอะไร
เออก็เนี่ยคือติ่ง
ไม่มันจะมีแบบแฟนคลับกับติ่งใช่ไหม
อันนั้นอย่างหนึ่งติ่งนี่คือแบบ พวกแบบ
แบบติ่ง
มันก็เหมือนแฟนคลับปะ
ติ่งคือแฟนคลับ
ติ่งแฟนคลับแบบติ่งชอบเนี่ยเหรอ ติดตาม ติดตาม ขอบคุณน้องสมายที่แปลมาตลอดทาง
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ติ่งนะ
โอ้โห
จะมีเด็ก ต่างจังหวัด
พอเถอะ
แม่อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วอะไร เรียกว่า
จริง
แล้วน้องพี่ชักนี่ก็เรียกว่าติ่ง
พี่บ้าไปแล้ว
น้องพี่ลงบ้าหมูเนี่ยให้มันติ่งอยู่
ไม่ได้
เปิดทอล์กโชว์เลยเว้ย
อาการนี้พี่คิดเองแล้ว
อ๋อเหรอ ระหว่างนี้ครับผมเราลดราคาแล้วอันละ20 บาท
ในระหว่างนี้นะคะใครที่กำลังอยู่ติดกับโต๊ะอยู่ก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นของคุณแล้ว อันนี้คือแบบไม่เกี่ยงเลยนะคะ ร้อยเดียว
พี่ให้ทำไมด้วย พี่ขอหน้าจอแล้วกันนะ
แขนช้ำปะ
ดองดิดอง
หน้าจอนี่โกรธ
ดอง เอา
แบบให้เซ็นอะไรเงี้ยเซ็นหน้าจอ
เอาโถโด
แบบเซ็นเครื่องบินฟรี
ขอให้น้องสบาย นี่ครับผมน้องสบาย
แต่นั่นเลยมึงจะเอาลองอะไรก็ลองเลยเพื่อนน้องพี่จัดให้ อะไรเต็มที่เลย